เต็มป่านะแม่นเบิดเด้อบ่ล่ะขาวๆบ่ล่ะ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 
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้ทีมงานหมาเหล็กในมาเดินป่าหาผึ้งกันนะครับ ผมกับอ้ายกบก็มาเดินป่านี้เพราะว่าเห็นมันมีตัวบินเข้ามาเนาะ ผึ้ง กินดอกบักหยังเกาะบักเล็บแมวคือเก่าแล้วครับก็เป็นป่าใหญ่เนาะ ก็ชุ่มชื้นดีนะครับบรรยากาศก็ดียุงก็หลายนะครับหามผมลอยไปเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เดินหากันครับแยกกันหาข้างๆกันแหละครับประดันหน้ากันไปคือยังยกยอนี่แหละครับ ไล่หาไปเรื่อยๆนะครับก็ คิดว่าถ้าได้เห็นก็คือสิดีครับบ่เห็นก็บ่เป็นหยังนะครับ มีลำธารเล็กๆพร้อมนะครับมีดอกไม้ป่ามีอันนี้ผมมาเพาะรอยตัวอะไรบางอย่างพี่น้อง ฮอยตีนน้อยๆเนี่ย บ่รู้ว่าฮอยตัวอย่างเด้อใครรู้จักบอกเลยนะครับ ดอกไม้ป่ากะงามดีครับบ่รู้กินได้บ่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นบักข้าวเม่าด้วยครับบ้านผมไอ้ส้มๆมีวิตามินซีเนาะเดินมาบ่ทันโดนผมก็เห็นผึ้งแล้วนะครับมองไปก็ห้อยตะสะอยู่นั่นนะพี่น้องเห็นบ่ครับอยู่กลางจอนิ้วชี้เบิ่งนะ โอ้คักๆเลยครับดีใจนะครับฟุกหลายครับมาเดินป่าบักใหญ่มั่วๆก็เห็นนะครับ ก็อ้ายกบกำลังมานะครับ มันผัดอยู่ติดแม่น้ำลำคลองนี่นะครับจะต้องหาจุดข้ามไปแต่ก็บ่เป็นหยังครับเห็นผึ้งแล้วนะครับฮังก็ถือว่างามนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นผึ้งมาลงใหม่กำลังอ่อนๆเลยแหละครับนะครับพี่น้องครับอันนี้ถ่ายผ่านกล้องส่องทางไกลให้พี่น้องได้ดูนะครับ บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็ถือว่างามนะครับ หลังจากนั้นผมกับอ้ายกบก็เลาะเล่นกันไปอีกนะครับก็เบิ่งนกเบิ่งไม้เบิ่งหยังไปนะครับ มาเรื่อยๆเดินทางหาดูเผื่อเจอผึ้งอีกนะครับมีหน่อมุงหน่อไม้ครับนี่หน่อไม้คายด้วยครับแต่บ่ได้เอานะครับอีกงอีกือก็มีนะครับว่ากินได้บ่ แล้วผมก็มาเจอสิ่งนี้ครับพี่น้อง <laughs> มาให้กบโอ้เสียดายมาช้าโพดนะครับเห็ดโคนครับ ออกเต็มเลยครับเนี่ยครับขาวอักลากครับพูดนะครับยายไปพูดนะ โอ้ดอกตูมก็มีอยู่แต่ถ้ามาไวกว่านี้นี่คักเลยพี่น้องโอ้ขาวเป็นแผ่นไปเลยนะครับ
พอเห็ดโคนพี่น้อง พูดเลยครับ
บ่ได้ไปใส่ของมันเนี่ย
หาผึ้งเจอแล้วก็มาเห็นเห็ดโคนเสียดายมันบานไปแล้วนะอีกือก็กินพอแห้งแล้ว โอ้เป็นหยังครับหลายอยู่พูดนะกำลังเก็บนะครับ คัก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  พอได้แกงแหละครับ
นั่นแหละ
เห็ดทั้งนั้นพี่น้องโอ้เสียดายมาช้าพูดนะครับ ถ้ามาเมื่อวานนี่โอ้คักเลยเนี่ยพูดเต็มป่าเลยแม่นเบิดเด้อพูดขาวๆพูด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 ยายไปพูดนะครับ คัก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 
ผมกับอ้ายกบก็แบ่งกันเก็บนะครับได้คนละถุงออกมาครับก็ถือว่าพอได้กินแหละครับได้เห็นผึ้งแล้วก็ได้เห็ดออกมาพร้อมนะครับก็แจ่มไปเลยพี่น้องจังใดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมาขึ้นเอาผึ้งกันมื้อนี้ได้แต่เห็ดไปกินก่อนสวัสดีครับ